การเรียนหลุดครับพี่
แล้วมันคันอ่ะ
เออดูดิ ดูสิแม่สิแม่
มันต้องเอาออกไหม
หยุดดิ
อือหือ
โอเคทุกคน สองช้าซะด้วย ดูดิ ดูเกือบ โอ้ย เลือดน้อยเลือดน้อยเลือดน้อย เอาเอาเอาเลือดน้อยคนผมเลือดน้อย โอเค
โอ้คันอ่ะ
จะบอกเลย แม่นะ
ตรงนี้ ตรงนี้
เออเออเออ
มันน่าจะใหญ่นะ
อันนี้ไหม
ใหญ่อะ อืม
คืออะไรอ่ะ
ก็เป็นตุ่มเนี่ยแต่ว่า
มันคือมันคือตุ่มอะไร
น่าจะรีบให้เกิน
ตัว
เย็บมากนะ
มันเจ็บอ่ะ
โอเคไปนั้นใช่ไหม
แต่ว่าถ้ามันเราเกาไงตุ่มยุงกัดเนี่ยแต่ว่ายุงกัดเราไม่ได้ทายาที่เพิ่ม ทันทีเนี่ย
เอ้ย
มันก็เลยเห็น
เอ้ย
มันก็เลยอะไร
มันก็เลยแพร่
เมื่อกี้มันปาระเบิดไปแล้วนะ
วินเนอร์เขาวินเนอร์ใส่ไปเลยอะ
ถ้าผมจำไม่ผิดมันตาปาระเบิด
ไปที่เลือกก่อน
ไปแล้วนะครั้งนี้ครั้งนี้ผมขอใช้ sniper นะ
ใช้ยาแล้ว
มามาดิ
สองทุ่มสามสิบห้าแล้ว
ครั้งนี้ผมขอ
ก็ขึ้นนอนแล้ว
ใช้ sniper นะครับมาดิ
วินเนอร์ดึงออกให้แม่หน่อยลูก
มาดิมาดิ มาดิมาดิ
วินเนอร์ในห้องน้ำก็เขาเปิดไปเลย
ว้าวว้าว
ต้องรู้สอง
จะตายจะตายจะตาย
เอีย
เออโดนไปดิ ได้แอคท่าดิครับ แดงแดงจะแต่งตัวไก่ไปเนี่ย
ขึ้นมือร้อย
<coughs> อย่าประมาท ที่จริงผมจะแต่งตัวเทพแต่ มันติดไก่ไปแหละก็เลยแต่งตัวไก่ไปก่อน เมื่อกี้ผมได้ถ่ายรูปคู่กับศัตรูด้วย เออ เฮ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปไปอูไม่ได้ไม่ได้เออเออปึ๊บอืม อือ มาดูดิ ไม่ใช่ ปึ๊บเร็ว อ๋อ โอ้ยบัดโถยเหลวเอ้ย คนเลวเป็นอย่างนี้แหละ มันไม่ sniper ด้วยเหรอวะ ตอนนี้ผมจะฆ่ามันได้ผมอยากฆ่ามันแล้วมันจะชนะสักครั้งอีกครั้งแล้ว สองทัวสองทัว สองทัวอะไรไม่มีอะไรหรอกสองทัวเฉยๆโอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกมากนะ สองทุ่มสามสิบนาทีแล้วนะ ฮึบเอาดิเออ เออ เออ เออใช้ได้เลยครับฟู อันนี้ผมแบบ กลัวผี ดึกมาก ผมขอตายนะผมกลัวผี เอ้ย โอ้ยแม่งหัวจัดเลย ชนะก็ได้ ตอนนี้ผมชนะก็ได้ มีของออกก่อนออกจากมุ้งไปก่อนแล้วหนีครับหนี กลัว คนมันกลัว คนมันกลัวทุกคน จะทำไงได้คนมันกลัว กลัวผี นะนั่งตรงนี้เลย ตอนนี้บ้านเดี๋ยววันน่าจะเปิดเพลงนะ บัวไม่เฮมั้ง เดี๋ยว มาใช้ไดเปอร์ เพื่อโอ้ยโดนตีไม่นะ ตรงนี้ อยากเอาโอ้โหไม่โดน ไม่โจไม่โดนมึงมึงอ่ะ ไปไปไป เออ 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 ใช้กำปัดใช้กำปัดเองนะน้องพี่ไปใจดีพี่ไปใจดีให้พี่ไปใจดี พี่ไปใช้กำปั้นกับน้องหรอกจ้ะ ผมไม่ใช้กำปั้นกับมันหรอกผมดึงไปเลย ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายเดี๋ยวขอเอาใหม่ก่อน หรือไม่เอาอะไรใหม่ ปรับใหม่ เอาตัวนี้ ตัวคาสิยะ ใส่หมวกนี้นะ ไม่ต้องใส่หมวกสีม่วงสีเหลืองไม่ต้องใส่หมวกสีชมพู ไม่ต้องใส่หมวกสีม่วงเลย นี่อันนี้ชอบจริงนะตาเจ็บอะไรพวกนี้ ต่อไปก็อะไรวะ คาสิยะ เอาตัวไหน ไม่ไร ก็เอาดึงนี้นะ รองเท้าแตะ แล้วก็นี่อะไรดีวะ นี่นะ อันนี้ดีกว่า เอาไหนดีวะ โอ้ยนี่เท่แต่อันนี้ดีกว่าอันนี้เท่ดี อันนี้ดีกว่า สรุปคือผมจะเอาไหนดีนะ นี่ไงนี่ไงอันนี้เท่กว่าแล้วเอานี้ นี่นี่ กางเกงนี้เลยนี่เท่กว่าเท่จัด
รู้สึกอย่างเนี้ย
จะจัดเลย นี่รองเท้ารองเท้า แล้วก็นี่ไงรองเท้าใหม่นะ เอารองเท้าเท่ๆกว่านี้นี่ไงรองเท้าโอเคทุกคน